สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
มาอย่างคะแต่เศร้าแต่เสียเอ้าเธอคือข่าว
ใส่ชุดขาวดำค่ะ เอ้าถ้าขาวก็จะเป็นอะไรก็ไปงานศพไงคะ
อ๋อขาวดำใช่ไหม
ไปงานศพพี่น้องเอ้ย
วันนี้จะไปงานศพค่ะสองปี
พี่น้องเสียในบรรพวกนี่ละจ้า
ป้าเอื้อยแม่
ละ ละสาวค่ะ
เธอเป็นละสาวอะ
จ้ะน้องแม่
ฉันเป็นเอื้อย
ฉันมีศักดิ์เป็นพี่ฉันก็ได้เป็นพี่เออ
โอ้
ทั้งที่เพิ่นเอิ้นตามซักนะคะพี่น้องค่ะถึงสิเกิดก้อนเท่าหัวงอกหัวดำก็เป็นน้องเก่าค่ะ
<laughs> เขาไม่ได้เอื้อนเออ
นางนางนางมีลูกนางกับพาลูกนางอ่องป่าคือเก่าค่ะ
<laughs>
นี่จะไปส่งสการเพิ่นเสียพี่น้องเมื่อวานนี่อันขี่รถไกลมาเลยยิงเจียบว่าเอ้าอย่าคือมีทาสนางว่าอยากว่าโล่งศพนะนางบอกว่ามีทาสนางขู่
เออ เออฉันเราพีดนี่เด้เอาเฮ้ยยังไม่ทาดอยู่ในเฮือนป้าอัน
มื้อนี้เพิ่นสิ
แพทย์ปะวะ
ส่งสการพอดีพี่น้องเอ้ย
จะได้ไปส่งสการนะคะพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่ง
แม่ ต้องไปไว้ ราคามห่วยไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อยู่งานน้ำกันนะพี่น้องค่ะเมื่อนี้เพิ่นคือสิบ่ได้ไปใส่ดอกเนาะถ้าส่งสการแล้วผู้ใดจะสิได้ไปทางใดก็ได้
อยู่แต่ในงานนั่นแหละค่ะ ออกกำลังกายเหมือนเดิมนั่นแหละ
ไปค่ะไปโรงเรียนตั้งแต่ข่าวตะกี้เลยเนี่ยนะ แต่ยังน้อยค่ะข่าวนี้นะคะ มาถึงแล้วค่ะถึงบ้านแล้ว บ้านแล้วจ้า
อ่าห้านาที
มันไม่ไกลค่ะ เมื่อก่อนก็บ้านบ้านเข้าบ้านเดือไปอยู่นี่นะเฮ้ย ย้ายออกไปเนาะ ก่อนก็ ไปที่เมื่อฉันก็ลงบ้านลูกนั่นเอง ออกสวนอัน มากอันนั้นแล้วนะ นั่นความชัดหยุดอีกแล้วค่ะ ถึงแล้วจ้า คนเยอะไหม
ที่อยู่วัด
คนไม่ค่อยเยอะ
ตลอดเขาก็จอดรถอยู่วัดค่ะ
จอดจุดนี้ก็ได้
บ่จอดอยู่วัด
อาจจะไปจอดอยู่ ไอ้ที่บ้านนี่แหละเฮ้ยปู่
มาเบิ่งเนี่ย
ไปเบิ่งอัน พื้นศาลาแล้วแหละบ่
เละอันนี้ฮะไม่ถูก
เยอะไหม
อ๋อนั่นแหละ เสร็จแล้ว
อันเสร็จแล้วเนาะเหลือแต่ไอ้นี่นี่นี่ เหลือแต่กระไดนี่
จะได้
เหลือแต่กระไดทางขึ้นยังไม่เสร็จ อ๋ออันนี้เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วจ้า เหลือแต่กระไดทางขึ้น ไปไปงานเถอะ เดี๋ยวสีเดินนำหน้าริ้วๆเลย มาแล้วค่ะ ไปดูข้างใน มืดแท้ เดี๋ยวด้วยให้ถอด ถอดรองเท้ากัน
อืมจับจับจับ
อืม อุตส่าห์ยืนลบก็ยังมาอันเบียดอยู่ตั้งนี่นะ อันนี้ก็ บรรยากาศ
มันก็ขี่รถไก่นะนางเจี๊ยบรักอุ้ยอย่าคือท่า บ่ได้ว่าลงจ้ะ
ว้าวพิษโอ้ยสู้เออ จะคือธาตุอันอยู่ในเฮือนประแพน่ะบ่ทนเราเสียบ่โอ้ยเขาเปลี่ยนใหม่บ่เพิ่นว่าได้
อืม เอาพยาบาลเราเจ็บเราโทรเกีย เราสิมาเปลี่ยนผ้าใช้แบบว่า อืม
อืม แต่แปลกเลยว่าบ่เห็นเราลงวัดนั่นเด้
เอาเอาออกไปนั่งข้างไหน
อืม
ก็เป็นอาสาวพี่น้องเพิ่นก็ฝากบ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นป่วยเพิ่นโซซับ เออ คันเจ๊เจี๊ยบบ่ท่วงเมื่อวานนี่ก็เลยสิบ่อันฮู้ รอให้นางอันนี้ก่อน เฒ่าซื่อๆได้ล่ะอืม สุปฏิยา สามโตเด้อยิง สามโตเด้อ จักเลขอยู่บ่ ถามแล้วแน่ เออ อันหูจักก็บอกแล้วยาย ฮะ
บอกเมื่อวานนี่ บ่ได้มีผู้ใดสนใจ
โอ้
ชื่อป่าเด้อ
โอ้ ป่าน่ะก็ออกแปดหนึ่งอันเก้าอีกได้เมื่อวานนี่ก็ได้
ชื่อป่าเด้อ
อ่างเด้ เป็นยังได้ผู้ซื้อคือจังบ่ได้ยินเด้
มากินมาสู่ไอ้สู่นอก
ออกไปข้างนอกมาเลยครับ ออกไปข้างนอกก็พี่น้องเลย
บอกแล้วบอก มันบอกนะ
อืม มื้อนี้ได้สิบอกไม่อยู่
แต่หมอนกนั่นเขามานุ่งชงเนาะเขามานุ่งชง
ฮะ
เก็บนะแล่นมาแต่ปุ่นมาถึงรับตีนเนาะหมอนก มีเข็มน้อยมานี่
ศูนย์ศูนย์มาอีกแล้วอ๋อ
คืนนี้
แน่
ทำดอกเสียแล้วแล้วอาบน้ำอาบ
ศูนย์ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อศูนย์ศูนย์เด้อ
บ่เห็นบ่อัน
ศูนย์ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์ จัดไปห้าน้อยวันนี้
ชอบพอตาชอบนะเดี๋ยวว่าบอก
อันนี้บรรยากาศข้างนอกค่ะ คนบหลายด้วยมันเนาะ มาหอดเด้อเฮิง
หอดแต่เพิ่งเปิดแล้ว
เออ แล้วปลาบัวกำลังตับส่งตับ
เป็นนี่อยู่เช้านี่ มีเงินไปตลาดก็ยืมตลาด
ไปยืมผู้ใดที่ตลาดนะเลยเออ
ยืมเงินซื้อสูท
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวได้สัก
คือขนาด
ขโมยเงินมางานแต่ว่าเฮ้ยไปตลาดนี่กูอาทิตย์เถอะว่าบ่มีเงินจ่าย
อยู่เฮือนก็ตำมะฮุ่ง มางานก็ยังตำมะฮุ่งอยู่พี่น้องเลย
ตรวจตรวจ
คืออันสีขาวเปลือกอยู่ไปตาบเพชรเด้
ถือมาเปล่า
ฮะ
มาเติมเงินถือมาเปล่า เช้านี้ห้องไฟห้องเกียบบ้างเหรอ
อันนี้แหละ
เออ มาอีซี่
แต่ไม่สิมี จะมาสิสวดเธอออกไปปักซองอยู่ท่านได้ไป
เดี๋ยวมาชวนนะมือมือฉันบ่จะไปมาชวน
อ่ะมันบ่มีหันเด้
กระหานเจนางอึดบ่คันมีเงินซื้อ
ก็ย้อนมันบ่มีเงินแล้วจังว่าจะออก
ว้าวย่อย่อเรื่องกับปูฉันกินมาได้
บ่ได้แม่งกระปูกับแป้ง
กินมาได้
เออ แม่ครัว คนบ่หลายเนาะ
ซีมเรื่องนี้บ่ได้กินนะ
อาชีพมึงดูเฮ้ยแซ่บบ่ แซ่บไหม แซ่บแซ่บ
น้องบอยไม่ต้องห่วง
อันนั้น
กินโลก
เขาว่าผักกอง
ใช่แล้ว เอาเป็นห้า เอาเป็นห้าทั้งเมื่อเช้าเลย แน่ยังอีกเช้าบาท เอานั่นเช้าบาท เอา
อืมนางกันถือพกบัตรมานางก็ได้ขายแล้วนะคะ
เงินกีบเด้อ
<laughs> นางได้ขายสมจนนางพกมาอยู่เด้
ตะกี้ว่าจะน่าทำบ่อยบ่เห็น
อืม
ลงอันต่ำอยู่วัด ไปไปลงไป
งานหน่อยไหมครับ
เอออะ
ตามมาพุ่งพี่น้องฮะ
แซ่บบ่
แซ่บจ้า
ตามกว่าโตนะตาม
ใครมีเรียนหาอยู่
เออไปทางไหนพวง
ตามตาม
ใครมีเรียนหาอยู่
เบิ้งหาเบิ้งดู นี่แบบ
มีอยู่ในกระเป๋านะ
ตามเลยใช่ทุกอย่าง
กันว่าเป็นกับอันนี้บ่
อืม เฮ้ย คลิปนี้ก็สิฝากไว้สักนิดแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ในงานวุ่นวายอยู่ค่ะเดี๋ยวกินข้าวก็จะ
วุ่นวายหรือเธออยากเธอบ่มีมือฉันหู้อย่ามาว่าบ่ได้วุ่นวายหยังเลย
แป๊บนึง ฉันหิว <laughs> ฉันหิวข้าวแล้ว
เออ เนี่ยฉันบ่ได้อยากหยังฉันเก็บ
ตามมา
<laughs>
เจ้าคนแนมนะ
จ้าพี่น้องค่ะฝากไว้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้าสวัสดีค่ะอีเวเจ
ตามมา
<laughs>
พี่น้อง